เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลมีประกัน แต่ไม่รู้จะเคลมยังไง อ้าว เรามาฟังคำตอบของเมืองไทยประกันชีวิตกันครับ เพราะสุขภาพไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ไหนจะเสียเงินเสียงานเสียเวลา ถ้าเรามีตัวช่วยอย่างประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ ก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อย อ่ะ ไหนๆมีประกันทั้งทีแล้วมาลองศึกษากันสักนิดครับ เวลาจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาเนี่ย จะได้เคลมไวๆไม่ต้องหงุดหงิด อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ อ้าวไปดูกัน เรื่องปวดหัวคือเมื่อรู้ว่าต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย เรามีประกันอะไรอยู่บ้าง จะต้องเอาอะไรติดตัวไปบ้าง อ้าวบัตรประชาชน เงิน บัตรเครดิต ญาติ พ่อแม่ ลูก แฟน แล้วจะไปถามใคร ก่อนจะไปโรงพยาบาลศึกษากรมธรรม์ดูสักนิดเลยว่าที่จริงแล้วเรามีแบบไหนอยู่บ้างในแอป MTL Click ก็ได้ หลายคนเข้าใจผิดว่าคิดว่ามีประกันชีวิตแล้วจะคุ้มครองทุกอย่างจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีหลายแบบใช้ชีวิตอุบัติเหตุสุขภาพ ทุพพลภาพโรคร้ายแรง ถ้ามีแค่ประกันชีวิตแต่ไม่มีคุ้มครองสุขภาพก็เคลมไม่ได้ มีประกันอุบัติเหตุแต่ไม่มีคุ้มครองสุขภาพก็เคลมไม่ได้ เพราะว่าถ้าต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุก็เคลมไม่ได้นะฮะจะต้องใช้ประกันสังคมไป หรือถึงโรงพยาบาลแล้วต้องทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือยื่นบัตรประจำตัวผู้เอาประกันเลยที่บริษัทประกันให้มา ถ้าโรงพยาบาลที่ไม่ใช่คู่สัญญานะครับใช้ทั้งบัตรประชาชนแล้วบัตรผู้เอาประกัน รอสักครู่ครับโรงพยาบาลก็จะตรวจสอบสิทธิ์ของเรากับบริษัทประกันชีวิตถึงมือคุณหมอแล้ว ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพอออกจากโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็จะติดต่อหาบริษัทประกันเพื่อสรุปค่าใช้จ่าย หากค่ารักษาอยู่ในวงเงินคุ้มครอง ก็ไม่ต้องสำรองจ่ายแฟกเคลมได้สบายๆไปเลย เพราะว่าอยู่ในวงเงิน แต่ถ้าเกินจากวงเงินบางรายการนะครับที่อยู่นอกเหนือจากความคุ้มครองในกรมธรรม์ก็ต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่ม อย่างไรนะครับ บริษัทก็มีสิทธิ์ที่ให้ผู้เอาประกันสำรองจ่ายไปก่อน ในกรณีที่จำเป็นต้องตรวจสอบประวัติการรักษาของผู้เอาประกัน เพื่อสงสัยว่าเป็นมาก่อนเอาประกันหรือเปล่าลงเอกสารมายื่นเคลมโดยตรงกับบริษัทต่อไปได้ ยกเว้นความคุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันชีวิตและสุขภาพเลย 3. โรงพยาบาลตรวจสอบสิทธิ์กับบริษัทประกันชีวิตแล้ว แต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้จะต้องจ่ายเงินค่ารักษาไปก่อน โรงพยาบาลที่เราไปรักษาเนี่ยถ้าไม่อยู่ในโรงพยาบาลคู่สัญญาที่ทำสัญญาไว้กับบริษัทประกันชีวิต อย่างนี้ก็เคลมไม่ได้ใช่ไหมสามารถยื่นเคลมได้ เพียงสำรองจ่ายค่ารักษาไปก่อนแล้วค่อยมายื่นเบิกเคลมกับบริษัททีหลัง ยื่นเคลมได้ที่ไหน สาขาทั่วประเทศเลย หรือส่งผ่านตัวแทนประกันชีวิตของคุณก็ได้ ส่งไปรษณีย์มาที่ที่อยู่บริษัทเมืองไทยก็ได้